สำหรับงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า นะครับผมไฮไลท์ภายในงานก็คงหนีไม่พ้นนะครับผม Isuzu DRAGONMAX นะครับผมด้านหลังผมนี่บอกได้เลยว่าคันนี้detail เยอะมากๆนะผมเดี๋ยวผมพาไปชมดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรนะครับผมที่แบบว่าเป็นพิเศษบ้างสำหรับรถคันนี้นะครับผมสำหรับดีไซน์ภายนอกนะครับผมคันนี้ก็บอกได้เลยว่าจัดเต็มมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้านะครับผมกันชนหลังหรือจะเป็นตัวฝากระโปรงนะครับผมรวมไปถึงกระจังเนี่ยก็คือจะเป็นรูปแบบใหม่ทั้งหมดนะครับผมไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับผมบอกได้เลยว่าหล่อมากๆคันนี้สีก็จะออกเป็นสี matte silver นะครับผมในส่วนของชุดโป่งข้างนะครับผมคันนี้ก็คือจะเป็น wide body มาใหม่บอกได้เลยว่าหล่อมากๆเดี๋ยวผมพาไปชมภายในห้องเครื่องดีกว่าครับผมว่าคันนี้วางเครื่องเป็นเครื่องตัวไหนนะครับผมสำหรับระบบเครื่องยนต์นะครับผมคันนี้จะเป็นดีเซล สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force นะครับผมคันนี้บอกได้เลยว่าเก็บงานห้องเครื่องเนี่ยจากสำนักแต่ง บี อาร์ ดี นะครับผมแล้วก็จะมีเพิ่มกล่อง อี ซี ยู Shop นะครับผม Ultra Boost เข้าไปคันเร่งไฟฟ้าจะเป็นคันเร่งไฟฟ้าของ Boost Speed Next นะครับผมคันนี้ปรับจูนอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับผมบอกให้เลยว่าคันนี้นะครับผมเห็นอย่างนี้นะแรงมากนะครับผมในส่วนของดีไซน์ภายในนะครับผมภายในเนี่ยจะคอนโซลหน้าและเบาะ Alcantara บอกให้เลยว่ายกเซตนะครับผมคันนี้เบาะก็คือจะเป็น Recaro นะครับผมหุ้ม Alcantara ทั้งตัวนะครับผมจอกลางเนี่ยเป็นแบบ Android นะครับผมขนาด สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วนะครับผมฟังก์ชันต่างๆจากกล่องเนี่ยบอกได้เลยว่าเพิ่มแรงม้าได้เยอะมากๆนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่อยากชมความหล่อนะครับผมตัวจริงของ Isuzu นะครับผมลำนี้นะครับผมก็สามารถมาชมได้นะครับผมที่งานมอเตอร์โชว์นะครับผมงานจะมีตั้งแต่วันนี้นะครับผมยาวไปถึงวันที่ หก เมษายนนะครับผมบอกได้เลยว่าลำจริงเนี่ยหล่อมากๆนะครับผมอยากให้พี่ๆเนี่ยเข้ามารับชมกันนะครับผม